ปล่อยลูกบอลฟิว อาริสน่าจะไม่รอดนะครับ ดูดูดู ตุ้ม <laughs> ระเบิดตาย น้องแมวอ้วนเกินอ่ะ ปล่อยไฮบริด นี่ควรควรควร ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมถูกๆปลอดภัย เติมไวภายใน ห้า นาที ผู้พิทักษ์แมวส้มขอแนะนำร้าน Fuyu เติมเกม มีทั้งราคาที่คุ้มสำหรับผู้เติมเกมกับทางร้าน และสิทธิพิเศษสำหรับ เอฟ ซี ผู้พิทักษ์แมวส้ม สิบ คนแรกเท่านั้นที่เติมครบ หนึ่งร้อย บาท จะได้สิทธิพิเศษสุ่มวงล้อส่วนลดราคากับทางร้านไปเลย แถมยังสามารถลุ้นรับคูปองในวงล้อได้อีก มูลค่าสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ คูปองกันเลยทีเดียว อย่าลืมบอกทางร้านว่ามาจากช่องผู้พิทักษ์แมวส้มนะ ถึงจะได้รับสิทธิ์อยากเติมเกมนึกถึง Fuyu เติมเกมนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของแมวส้มนะครับ วันนี้เนี่ยสกินใหม่ลิเลียก็เข้ามาแล้วนะครับผม เป็นสกินระดับที่สูงที่สุดในเกมเลย นั่นก็คือระดับ Mythical นั่นเอง โดยสกินนี้เนี่ยจะเป็นสกินสุ่มนะครับ เริ่มต้นที่ เก้า ปองจบที่กี่พันปองไม่รู้นะฮะ <laughs> แล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มสกินให้ทุกคนดูนะครับว่าสกินลิเลียสกินนี้เนี่ยจะเสียไปทั้งหมดกี่คูปองกันที่ผมสุ่มได้นะครับ เข้าไปเลย let's go ซึ่งก่อนจะสุ่มเนี่ยก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่า ไอ ดี นี้เนี่ยไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะครับ ต้องขอบคุณทางแอดมินร้าน Fuyu นะครับที่ให้ผมยืมอ่า ไอ ดี มาสุ่มสกินให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีให้แลกเล่นฟรีด้วยนะครับ เหมือนเป็นแบบขยะที่เราสามารถเอามาสุ่มได้นะครับผม โอเคมา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า ไปคูปองเราเยอะนะครับ ไม่ต้องกลัวเสียเหมือนเด้อ <laughs> แล้วแบบออกออกเลยได้ปะ โอ้ สุ่มครั้งแรกก็เกลือเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติที่ผมจะต้องพบเจอนะครับ ไหนเราลองมากดแลกเล่นฟรีดูซิ ปั๊บ ไหนลองดูดิเราจะได้จากขยะหรือเปล่า จะได้สกินลิเลียจากขยะเปล่า อุ้ย เหมือนเราได้ลูกแก้วแมวใช่ไหม อุ้ย เราได้อีโมจิ ตรงนี้เนี่ยเราต้องสะสมลูกแก้วแมวให้ครบ ห้า อันนะครับ เราถึงจะได้สกินลิเลีย และตอนนี้เนี่ยเรามีลูกแก้วแมวครบหนึ่งอันแล้ว <laughs> หนึ่งจากห้า ไปกันต่อครับทุกคน ได้ไหมได้ไหม สกินลิเลียออกเลยเปล่า อ๋อไม่ออกนะฮะ ปอยออกมาออกมา โอ้แม่มดจงออกมา ไม่ได้อะไรเลยโอเคไปครับ let's go สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ปองครั้งต่อไป ไม่ได้อะไรเลยนะครับ สุ่มอีกสิบครั้งนะครับ เฮ้ย แมวออกมาแล้วหนึ่งตัว เฮ้ย ได้ลูกแก้วแมวอีกเพิ่มอีกแล้วนะครับหนึ่งอันหนึ่งอัน จาก หกพันหนึ่งร้อย คูปองเราจะเหลือเท่าไหร่นะครับ มาดูกัน โอ้ยไม่เอาออกอะไรเลย แมวก็ไม่วิ่ง ลิเลียก็ไม่ออก โอ้โห แล้วผมดวงเกลือขนาดนี้ <laughs> รู้สึกผิดกับเจ้าของ ไอ ดี จัง <laughs> อ้าวแล้วเมื่อกี้คลิปผมมันมีปัญหาผมกดสุ่มไปจนเหลือ สามพัน กว่าแล้ว <laughs> ก็ยังไม่ได้นะครับทุกคนยังไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูขยะกันก่อนดีกว่า แมวไม่วิ่งออกมาเลยอ่ะ หรือว่าเราจะเสียไปแบบ ห้าพัน หกพัน ปองเลยวะ เฮ้ย รู้สึกผิดกับเจ้าของ ไอ ดี อ่ะ เขาเจ้าของ ไอ ดี เขารวยแล้ว <laughs> เอ้ย ออกมาเหอะ โอ้โห แมวไม่วิ่งเลยทุกคน <gasps> เฮ้ย เหลือ สามพันสามร้อย แล้ว ขอไม่เสียเกินแบบ สี่พัน ได้ไหมอ่ะ ได้ไหม ได้ไหม อุ้ย มาแล้วตัวหนึ่ง เอาสกินลิเลียออกมาเลย โอ้โห ไม่ออก <laughs> เฮ้ย สกินลิเลียปะ โอ้ ไม่ออกนะครับ เราต้องรอแมววิ่งใช่ไหมครับ วิ่งแม่ วิ่ง แมวมันไม่วิ่งอ่ะ ทำไมน้องดื้อจัง เราต้องใช้คาถาเรียกแมว เมียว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 มากินข้าวมา มากินเปียก มากินเปียก เมียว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 มากินเปียกเงอ น้องไม่มา แมวเบอะแมวเบอะเดี๋ยวเรามาเล่นฟรีนะครับ เราเล่นฟรีได้สิบครั้งเอาไปเลยเมียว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 ไม่ออกอ่ะทุกคน ไม่ออกเราลองเล่นอีกเก้าครั้งเมียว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 กินเปียกแม่โอ้ยน้องไม่ยอมมากินเปียกอ่ะเราเหลือสองพันสองแล้ว ทุกคน <coughs> ว้าว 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 แมวเป้าก็ไม่ยอมออกโอ้ยว้าวแมวมือเขาไม่ออกมา แล้วถ้า skin ลิเลียไม่ออกทำไงอ่ะเหลือพันเจ็ดแล้วแย่ละเจ้าของไอดีจะดาวไหมเนี่ยแลกเล่นฟรีคราวนี้ต้องออกมานะเดี๋ยวเดี๋ยวให้กินเปียกฟรีเลยนี่ทำไมไม่ออกวะทุกคนทำไมน้องดื้อจังเลยเนี่ยไอแมวตัวสุดท้ายเนี่ยโอ้ยหกพันคูปองจะรอดไหมเนาะโอ้ยไม่ออกเออแปลงร่างแล้วเฮ้ยไม่ออกอีกแล้วออกมาแหมไอแมวตัวนั้นน่ะไม่ออกจริงๆอ่ะโอ้ยผมดวงเกลือจังเลยเนี่ยโอ้ยไม่ออกเอ้ยทำไงดีวะโอ้ยออกมาแล้ว ทุกคนผมได้ skin ลิเลียแล้ว คุณฟูโยผมได้ skin ลิเลียแล้วแล้วคูปองเหลือเท่าไหร่เนี่ยดูเลยเหลือห้าร้อยแสดงว่าเราหมดไปประมาณห้าพัน ห้าพันห้าหรือเปล่าประมาณนี้งั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมกันเลยดีกว่าไปดู skin ลิเลียเลยเดี๋ยวให้ดูท่าออกจากบ่อนะครับเป็น <laughs> โอ้โหตีลังกาแล้วก็มีลูกแมวแบบว่าวิ่งตามด้วยนะครับผมน่ารักมากอ่ะพอกลับมาร่างเดิมนะครับก็จะเป็นร่างที่ขี่แมวนะครับผมเป็นแมวที่แบบอ้วนเวอร์เลยอ่ะ
Is made up of
<laughs> แมวดุกดิกดุกดิกด้วยอ่ะทุกคนดูดิ
our past memories
มันมันให้อารมณ์เหมือนบิ๊กมัมขี่ซุดเลยนะครับอ่าอ่ามาดู skill หนึ่งกันดีกว่านะครับผม skill หนึ่งปัวโอ้เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> skill หนึ่งเสกบันไดขึ้นมานะครับเสกบันไดกับประตูมิติขึ้นมาแล้วก็มีแมวโผล่มาเต็มไปหมดนี่ skill สองนะครับปังเป็นหลุมแมวน่ารักน่ารัก
Depends solely on the magician's own thoughts.
เดี๋ยวเดี๋ยวตีปูก่อนนะครับผมเฮ้ยยายานี่เอาแมวไปกินเอาแมวยังไงล่ะครับยังไงล่ะจะมาสู้ skin ใหม่เหรอมาเร่มาเร่เฮ้ยอ่าเขา flicker ไปแล้วนะครับตอนนี้ผมจะบอกว่าผมยังปรับ skill ไม่สุดเลยนะถ้าปรับ skill สุดเอฟเฟกต์น่าจะสวยกว่านี้นะครับทุกคน เฮ้ยอุ๊ยได้อันเนี้ยได้อันเนี้ยอุ้ยสวยเลยครับ สวยเลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูท่า warp นะทุกคนท่า warp ท่า warp ผมว่าถ้าทุกคนปรับภาพสูงกว่านี้นะท่า warp มันน่าจะสวยกว่านี้นะครับทุกคน อันเนี้ยผมไม่ได้ปรับภาพสูงสุดเพราะว่า คือถ้าผมปรับภาพสูงสุดเนี่ยแล้วโทรศัพท์ผมจะกระตุกนะครับผม
Memory fragments. Our past
โทรศัพท์ผมมันไม่ไหวอะ
we are today.
เฮ้ยเฮ้ยได้นะได้นะ นี่ เฮ้ยเราแปลงร่างเป็นไฮบริด โอ้ผมตอนแรกที่ผมคาดหวังกับ skin นี้ผมนึกว่าจะเป็นหมานะทุกคน เออ แต่ว่าแบบเป็นไฮบริดอะไรก็แปลกดีเหมือนกัน เหมือนอารมณ์แบบว่า liliana เป็นแม่มดระดับสูงที่สามารถแปลงร่างเป็นไฮบริดต่อสู้ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เท่ไปอีกแบบนึง เดี๋ยวผมหาโอกาสปล่อยลูกบอลร่างไฮบริดให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวเราต้องลงไปข้างล่างก่อนน่าจะได้ปล่อย เอาล่ะไปเลยแม่มด น้องแมวดุกดิกน่ารักมากเลยอ่ะ นี่แหละ อ่ะ ปล่อยลูกบอล ปิ้ว อาริสน่าจะไม่รอดนะครับ ดูดูดู ตุ้ม <laughs> ระเบิดตาย <laughs> ตอนแปลงร่างเป็นไฮบริดก็มีลูกเล่นเยอะเหมือนกันนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแบบท่าเดินออกจากบ้านหรือว่าท่า warp อะไรเงี้ยก็เปลี่ยนเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนนะฮะ ขี่แมวไป ขี่แมวไป น้องแมวอ้วนเกินอ่ะ ปล่อยไฮบริด นี่ ควร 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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวให้เขาลงมาก่อน อุ้ยแย่แล้วแย่แล้ว อย่าให้เขาจับมือเราได้ อย่าให้เขาจับมือเราได้ หนีเร็วน้องแมว หนีเร็ว <laughs> อันนี้จะเป็นท่า warp ตอนร่างไฮบริดนะครับ นี่เหมือนเปิดดูจออะไรสักอย่าง เอ้ยถึงเวลาแล้ว ไปดีกว่า พุ่งจวด <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ลิเลียเนี่ยปกติเป็นตัวที่เก่งอยู่แล้วนะครับ ยิ่งถ้ามี skin นี้ผมบอกเลยว่า โอ้โห พลังล้นเปี่ยม พลังเปี่ยมล้น โอ้โหแล้วแบบท่าปัด skill หนึ่งใหญ่มาก ตุ้ม ลูกบอลแบบไอ้นี่มากเลยอะตอนแตกเหมือน dimension เลยเนาะ ต้องให้เพื่อนเข้าก่อน โป๊กสอง สยองขวัญ ตายหมด เดี๋ยวเดี๋ยวกลับกลางก่อน มาแล้วไฮบริด มาดิพ่อหนุ่มขาลม มาสิครับ มาสิครับโอ้ยตอนนี้เจ็ดคิวเลยครับ อย่างตึงอ่ะ พอมี skin เราเล่นออกเลยดูเด้ เดี๋ยวเราไปเคลียร์กลางก่อนนะครับ เราจะได้มาเติมเพื่อนแบบเต็มที่ แต่ส่วนตัวผม ผมอยากให้เป็นหมาเหมือนเดิมมากกว่า อันนี้มันแหวกแนวไปอ่ะ ตายโหแล้วป้ายประกาศสวยเวอร์ การที่คนอื่นโดนแบบ skin สวยๆฆ่านี่มันรู้สึกยังไงเนี่ย <laughs> สวย เฮ้ยทุกคนดูดูเอฟเฟกต์ป้อมแตก เอฟเฟกต์ป้อมแตก น่ารัก สวยเวอร์เลยอ่ะ โอ้โห เรามายืน warp เล่นอย่างกับเป็นบ้านตัวเองนะฮะ มาดิ เดี๋ยวเจอพลังฟุตบอล แล้วลูกบอลมันเล็กไปอ่ะทุกคน เฮ้ยผมต้องหนีก่อน ไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาฟิกตาม เขาฟิกตามหยุดหยุดหยุดอยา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  อายเกือบตาย ตอนนี้เราแปดคิวแล้วแล้ววันนี้เราเอาสักยี่สิบคิวเดียว <laughs> ถึงไหม
Being a magician requires imagination.
ถึงสิบสิบสองคิวหรือเปล่า
Every magician is highly
โอ้ย โดนอลิสไป
whether they discover
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายไหมน่ะ เรียบร้อยครับ ตาย เพื่อนเราเข้าละ
through rational thinking.
อืมเอ้ยเอฟเฟกต์ skill ถือว่าชัดมากเลยนะทุกคน ผมไปเล่นใน iPad มาแล้วแล้วปรับสูงกว่านี้ คือแบบสวยมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บิลอน บิลอนทำไมยืนนิ่งอ่ะ โอ้ย ไม่อยากมาช่วยแล้วนะอย่างงี้ จะยืนยืนนิ่งอย่างงี้ไม่ไม่ช่วยแล้วนะ
Super creep ถูกส่งออกไป
อะไรวะ ไอเราก็นึกว่าเป็นอะไรนึกว่ายืนล่อแล้วก็แบบจะไปช่วยอะไรอย่างเงี้ย สรุปคือเน็ต ping หรือเปล่า นอยอ่ะ <laughs> แปลงร่างเป็นไฮบริด ไปหากินพูดกิน
Countless memories.
นี่ ป้าบเรียบร้อยครับผมไม่รอด อลิสกระสือชอบกินเด็ก ปอบชอบกินเด็ก เอ้ย อีกนิดเดียว อลิส เขาบอกว่าลิเลียร่างเนี้ยเป็นผีปอบนะ <laughs> ผมบอกเลยนะว่า skin เนี้ยสวยมาก สวยกว่า skin mythical ปีก่อนอีก มันดูมีอะไรเยอะมาก มากกว่า skin mythical ปีก่อนอะปีก่อนเหมือนหมดหมดงบจะทำ skin อยากกินตับอลิสอะ นี่ ไม่ใช่อลิสก็จะกิน โอ้ เจ็บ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  โอ้โห อีลินโดนฟาดไป อีลินโดนฟาดไป เราไม่ตายด้วยนะฮะ ตายเอง <laughs> คือเราหวังพึ่งคนคนนี้ได้ป้าโหแล้วมาตายข้างๆกันด้วย ตาย โอ้โห ผมจะตายไหมเนี่ย ไม่อยากตาย ไม่อยากตาย ผมเกือบตายเนี่ยทุกคน เคนบอกอยากกินตับเด็กมานานแล้ว นี่เหลือตับเด็กให้ผมบ้างสิ ผมก็เป็นปอบนะ <laughs>
A magician cannot use.
ตายครับผม ซิลเข้ามาแบบนี้ โดนป๊อกไปเลย ควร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 เก้าเก้าเก้า อุ้ยน้องแมวมาอีกแล้ว นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ <laughs> อ่าเราได้อโพคาลิปแล้ว ทีนี้ก็จะข่วนแรงขึ้น จะจกตับแรงขึ้น <laughs> วาย ปล่อยลูกบอลไปก่อน ตุ้มโอ้โหไม่ตายหรอติดเคียว อุ้ย โอ้ยทุกคนเมื่อกี้อีลิน ถ้าอีลินไม่กดแข่งอีลินมีสิทธิ์ตายได้นะ
Being a magician requires imagination and sensation.
โอเค ขอบคุณครับ เฮ้ย อันนี้แบบเป็นเป็นยังไงเดี๋ยวคู่จิ้นปะ
Each of us is made up of countless memory fragments.
แวมไพร์ กับผีปอบสามารถเป็นคู่จิ้นกันได้หรือไม่
But today,
แวมไพร์หนุ่มกับผีปอบสาว
the shadow of time.
<laughs>
Memories is my
อุ้ยเขามีเคียวอ่ะทุกคน อ่า ตอนนี้เราต้องชนะแหละ แต่อีลินแรงมากเลยอ่ะ โอเคกำจัดอีลินได้แล้ว พูดปุ๊บได้ปั๊บเลย กิน กิน กินตับเด็ก กินตับเด็ก นี่ ตุ้มไหม ตุ้มไหม ไม่ตุ้มนะครับ แต่ว่าอลิสก็ตายเหมือนเดิม โอเค ตายหมด ตายหมด ฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้ เฮ้ย เราลืมกดท่าเต้นเลยงื้อ ผมลืมเต้น นี่ไงทุกคนมีท่าเต้นแล้วเห็นไหมเห็นไหม <laughs> ไปไปไปเดี๋ยวเราไปดูท่าเต้นก่อนนะครับว่าเขาเต้นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าเต้นลิเลียนะครับผมเหมือนแบบเล่นกับแมวอะไรเงี้ย เออ ไอเราก็นึกว่าจะเป็นท่าเต้นน่ารักน่ารักแต่ว่าลิเลียได้ไปเล่นกับแมวเฉยเลย โอเคครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับ สามารถพูดคุยกันได้นะว่าสกินนี้เนี่ยเป็นยังไง ก็วันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย